สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่ชื่อว่าคิดก้าวหน้าเล่มนี้นะคะ ตอนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ในหน้าที่ แปดสิบแปด ค่ะ จะมีคำสอนที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสั่งสมความมั่งคั่งภายในค่ะ ในโลกแห่งธุรกิจ เราจะพบคนที่ประสบความสำเร็จเปล่งประกายเจิดจ้าประหนึ่งดวงดาว แต่ในโลกแห่งจิตใจ เราแทบไม่พบคนที่ประสบความสำเร็จในการสั่งสมความมั่งคั่งภายใน และใช้มันเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จเลย ความมั่งคั่งภายในเรียกอีกอย่างว่าภูมิปัญญา ความรู้จะกลายเป็นภูมิปัญญาเมื่อได้รับการพิสูจน์จากประสบการณ์ คนที่ร่ำรวยในโลกภายในคือคนที่มีปัญญามากมาย ผมเชื่อว่าหากเรารวบรวมพลังของผู้ผู้ร่ำรวยปัญญา และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาสังคม โลกอุดมคติจะต้องเกิดขึ้น ความมั่งคั่งภายในเป็นสิ่งจำเป็น หากประเทศต้องการพัฒนาและเจริญรุ่งเรือง ทั่วโลกจะชื่นชมและยินดีกับสิ่งนี้ ตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่นร่ำรวยขึ้นในแง่เศรษฐกิจ แต่ในแง่ความมั่งคั่งภายในแล้ว ผู้คนและสังคมโดยรวมยังไม่ร่ำรวยขนาดนั้น เหตุผลหนึ่งก็คือ ญี่ปุ่นในปัจจุบันยังไม่มีหลักเกณฑ์ที่แยกแยะอย่างชัดเจน ว่าใครที่ฉลาดอย่างแท้จริง และปรัชญาประเภทใดที่เป็นภูมิปัญญา ผลจากประชาธิปไตยทำให้บุคคลหลากหลายทำงานในหลายสาขา รวมทั้งโลกปรัชญาด้วย คนที่ไม่มีทางฝันว่าจะได้ตีพิมพ์หนังสือเลย เมื่อเกิด หากเมื่อเกิดเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ตอนนี้สามารถเขียนและตีพิมพ์หนังสือได้อย่างง่ายดาย ผลก็คือมีนักเขียนมากมาย และหนังสือหลากหลายถูกตีพิมพ์ และเพิ่มจำนวนข้อมูลและวัฒนธรรมอย่างมหาศาล กระแสแห่งข้อมูลมากมายทำให้เราไม่อาจตัดสินได้ว่า อะไรมีค่าหรือไม่มีค่า เรามักจะตัดสินผู้คนโดยดูจากความนิยม โดยไม่แน่ใจว่าผู้มีชื่อเสียงเหล่านั้นจะมีความสามารถจริงๆหรือไม่ นี่คือผลเสียของโทรทัศน์และวัฒนธรรม หนังสือ ป๊อป และดูเหมือนว่าวัฒนธรรมสมัยใหม่จะค้นหาแต่ความสุขเพียงชั่วแล่น แต่ไม่สามารถมองเห็นภูมิปัญญาที่แท้จริงได้ ในช่วงเวลาเหล่านี้ ผมขอย้ำถึงความสำคัญของการเปลี่ยนทัศนคติ ต่อชีวิตของแต่ละคน เพื่อจะบำรุงและสร้างนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ ให้เหมือนดังเช่นอดีต ทัศนคติที่จำเป็นคือความเต็มใจที่จะเรียนรู้เพิ่ม แต่การสะสมข้อมูลอย่างสเปะสปะนั้นไม่มีประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะเก็บข้อมูลไม่สำคัญจากหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือรายการโทรทัศน์มากเพียงใด คุณก็ไม่สามารถก้าวไปถึงระดับสติปัญญาขั้นสูงได้ ไม่ว่าจะในยุคไหน แม้แต่ยุคที่ท่วมท้นไปด้วยข้อมูล ความคิดอันดีเลิศ มักเขียนขึ้น และตีพิมพ์โดยคนจำนวนน้อย การจะค้นหาความคิดอันมีค่าเช่นนั้นได้ เราต้องมองหาพวกเขาอย่างแน่วแน่ และอ่านวรรณกรรมที่ดี เพื่อจะพัฒนาโลกภายใน คุณจำเป็นต้องมีชีวิตที่รุ่มรวย ชีวิตเช่นนี้จะเผยให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ ทั้งในด้านวัตถุและจิตใจ ตราบเท่าที่คุณยังคงพันธถูกพันธนาการด้วยโลกวัตถุ อย่างหนาแน่น จิตวิญญาณของคุณย่อมไม่มีที่ว่างพอ ดังนั้นคุณจึงจำเป็นต้องสร้างความมั่งคั่งทางวัตถุให้เพียงพอเพื่อค้ำจุนชีวิตประจำวันได้ เพื่อเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งในการใช้ชีวิตทางจิตวิญญาณ คุณควรอยู่ห่างจากสิ่งที่อาจเป็นอันตรายต่อจิตใจ และรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างเพียงพอทุกวัน เพื่อสร้างความรุ่มรวยทางจิตวิญญาณในบทนี้ ผมได้คุยถึงหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่ง ขอกลับไปที่จุดเริ่มต้น ว่าตกลงแล้วผมจัดผมจัดความอยากรวยว่าเป็นความดีหรือความชั่ว ผมขอตอบว่ามันน่าจะดี นอกจากนี้หากความร่ำรวยถูกใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่โลก มันย่อมจะมีอำนาจมากยิ่งขึ้น มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต ด้วยเหตุนี้ เราย่อมถูกกำกับด้วยกฎแห่งการเติบโต ซึ่งรวมถึงกฎแห่งความมั่งคั่งและความรุ่งเรืองด้วย เราต้องใช้ชีวิตตามกฎเหล่านี้ ควบคุมทิศทางการใช้ชีวิตและส่งเสริมให้โลกดีขึ้น ผมหวังอย่างจริงใจว่าทุกคนจะร่ำรวยมากขึ้น ทั้งทางวัตถุและจิตวิญญาณ และใช้ประโยชน์จากความร่ำรวยนี้ เพื่อประโยชน์และความสุขของคนหมู่มาก ค่ะ อันนี้ชอบบรรทัดสุดท้ายนะคะ ร่ำรวยทางวัตถุและจิตวิญญาณ และใช้ประโยชน์จากความร่ำรวยนี้ เพื่อประโยชน์ของคนหมู่มาก อืม ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็นี้มีหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นหนังสือที่ทำมาเพื่อที่จะเหมือนบอกรายละเอียด ภาพยนตร์ใหม่ของ Happy Science นะคะ กฎแห่งจักรวาล ภาคของท่านเอโลฮิมค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ มีการพูดถึง เอโลฮิมซิตี้นะคะ เอโลฮิมซิตี้ก็คือจะเป็นเมืองที่อยู่ในยุคของท่านเอโลฮิมค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น เหมือน รูปร่างนะคะของน่าจะเป็น center หรือว่าศูนย์กลางของ Elohim City ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเมืองที่ท่านเอโลฮิมนะคะสอนเรื่องความรักแล้วก็ความยุติธรรมนะคะ จะเห็นว่าเมืองก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ เอ่อเราเคยมีเมืองแบบนี้อยู่บนโลกของเราค่ะ ก็อันนี้สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้ในภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเรานะคะ The Laws of the The Universe ภาค Elohim ค่ะ ก็วันนี้เรามาต่อกันด้วยการสวดมนต์ประจำวันค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อันหนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็ก ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรม เป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดั่งแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่สามชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไปบนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเด ผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่าน ด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐาน ต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวัน ได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ